แล้วนี่ก็คือ มันบด หรือ mashed potato mashed potato หรือมันบดภาษาไทย นะครับ สูตร STEVE มาดูกัน สูตรนี้ STEVE ทำเอง แล้วก็ ซอสปรุงรสข้างในก็ ปรุงเอง นะครับ อันนี้จะสูตรแบบว่ามีเนื้อหนังนะครับ จะต้องล้างให้ หนังให้สะอาด แล้วก็ไปอบ คล้ายๆว่าไป เจาะรูก็ไปใส่ในไมโครเวฟต้มสักประมาณ 10 นาที ก็จะได้ มันทั้งลูกที่สุก และนุ่ม จะขยี้ง่ายนะครับ แต่ตอนที่ ออกมาจากไมโครเวฟก็อย่าไปแตะต้องมันนะ มันร้อนมาก นะครับ เพราะกระเลือ มันจะร้อนมาก มาดูกันครับ มี ต้นหอม สับ ออริกาโน พาสลีย์พริกไทยดำ และซอสของ STEVE อร่อยมากด้วย เหมือนเดิม รสชาติอร่อยอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้เห็น อยากให้ได้ลิ้มลอง ในรสชาติอร่อยมากหวานมัน หวานมันของ ซอสที่ผสมและก็ ผงที่ผสม นะครับ อร่อยมาก ก็เหมือนเดิม เสนอรายการจานอาหารแต่ละจานทุกๆครั้ง คุณจะได้เรียน ภาษาอังกฤษ ไปในตัวว่าเขาเรียกอะไร ชิ้นส่วนเขาเรียกอะไร อุปกรณ์เขาเรียกอะไร parsley หรือ นะครับ มัน สำปะหลัง หรือ potato potato ถ้าเกิดมันหลายลูกก็ potatoes นะครับ potato หนัง skin หนัง skin.